ส้มนะคะ อภิญญาเกษมสุขไพศาลค่ะ ก็จากอดีตนะคะ ส้มเป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะ เราทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะมาประมาณ สิบ ปี วันหนึ่งอะค่ะ เราตัดสินใจกลับมาอยู่ที่บ้าน เนื่องจากเราเป็นลูกของเกษตรกร พ่อกับแม่เราทำเกษตรกรอยู่นะคะ แล้วก็ส้มก็เลยกลับมาเพื่อจะเป็นเกษตรกรอีกครั้งหนึ่ง เรากลับมาด้วยต้นทุนที่เรามีก็คือเรามีสวนโกโก้ค่ะ ณ วันนั้นที่ส้มกลับมาก็คือสวนโกโก้ส้มยังไม่ได้สามารถขายผลผลิตออกไปได้ เนื่องจากในปีนั้นเรายังไม่มีพ่อค้าคนกลางมารับ แล้วก็ไม่มีคนแปรรูปในปริมาณที่เยอะมาก ส้มก็เลยตัดสินใจอะค่ะนำผลโกโก้ที่เรามีอยู่ในสวนเนี่ยเอาออกมาแปรรูปเพื่อให้จัดจำหน่ายได้ เกษตรกรมันไม่ใช่เรื่องง่ายอะค่ะ เพราะเราไม่ได้ถนัดกับการเป็นเกษตรกรเลย พอเรากลับมาเป็นเกษตรกรก็เลยต้องศึกษาเยอะกว่าเพื่อนนะคะ วันหนึ่งเราก็รู้จัก Young Smart Farmer จากเกษตรอำเภอนะคะ เราก็เลยได้ร่วมโครงการของเกษตร Young Smart Farmer เราได้พบกับเครือข่าย มีเพื่อน มีรุ่นพี่ มีคนแนะนำเกี่ยวกับการเกษตรมากขึ้น เราก็เลยสามารถจัดจำหน่ายสินค้าตัวนี้ค่ะ ออกไปสู่ตลาดของเกษตรกรได้ อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ส้มได้เริ่มขายสินค้า พื้นที่ของสวนโกโก้ที่นี่นะคะ เรามีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบแปด ไร่นะคะ เป็นโกโก้ทั้งหมด สิบสี่ ไร่ค่ะ สายพันธุ์ของโกโก้ที่นี่ก็จะเป็นชุมพรลูกผสมนะคะ ก็ลูกจะทรงๆยาวๆอย่างนี้ ในพื้นที่ของเราอะค่ะ เราปลูกร่วมกับพืชอื่น อย่างเช่น ตัวนี้จะปลูกหลักกับมะพร้าวนะคะ เป็นพืชผสมผสาน ในส่วนอื่นของตรงอื่นๆก็จะมีพืชอื่น อย่างเช่น เงาะทุเรียนนะคะ มังคุดนะคะสำหรับสินค้าของเรานะคะ ก็จะมีเป็นเมล็ดโกโก้แห้งค่ะ โกโก้นิฟ ชากาลาโกโก้ เราทำเป็นน้ำขวดด้วย เป็นสินค้าพร้อมดื่ม จากนั้นเราแปรรูปต่อด้วยการเป็นตัวช็อกโกแลตนะคะ ในตัวช็อกโกแลตของเราสามารถนำไปเป็นส่วนประกอบของขนม หรือว่าจะเป็นน้ำช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ของอำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เปิดให้ผู้สนใจอะค่ะสำหรับการผลิตและแปรรูปโกโก้เข้ามาศึกษาได้ครั้งละไม่เกิน ห้าสิบ ท่าน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา
ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอสามร้อยยอดและสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะ ยังมีการส่งเสริมให้น้องอภิญญาเนี่ยค่ะ ได้นำน้ำและดินไปตรวจวิเคราะห์ เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตในแปลงค่ะ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมด้านมาตรฐานการผลิตสินค้า ซึ่งในปัจจุบันน้องอภิญญาได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี การผลิตพืชปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ จะสอบถามข้อมูลหรือว่าต้องการสินค้าเพิ่มนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook อภิญญาโกโก้สามร้อยยอดนะคะ ไลน์ Official at อภิญญาคาเขาหรือสั่งซื้อสินค้าได้จาก Shopee Lazada ในนามของอภิญญาโกโก้สามร้อยยอดค่ะ โทรได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า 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 สาม ค่ะ ทั้งนี้อะค่ะ เราต้องขอขอบคุณ สำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานเกษตรอำเภอสามร้อยยอด เทศบาลตำบลไร่ใหม่ แล้วก็ยังเพื่อนๆเครือข่ายยัง Smart Farmer และตลาดเกษตรกรทุกๆท่านที่ทำให้เราอะมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภานุมาศหมดมนทินนะคะ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ค่ะสำหรับน้องส้มอภิญญาเกษมสุขไพศาลนะคะ ก็ได้รับการคัดเลือกนะคะ เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำหรับการเข้าร่วมโครงการของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่เพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานและบริการมูลค่าสูงนะคะ รายได้ปีเริ่มต้นเข้าร่วมโครงการนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ น้องส้มมีรายได้ ทั้งปีอยู่ที่ สองแสน เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะคะ ค่ะ หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งสถานการณ์รายได้ตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสน กว่าบาท ซึ่งสิ้นปีนี้นะคะ ก็จะมีรายได้อยู่จบอยู่ใกล้เคียงที่ทางกรมส่งเสริมได้ตั้งเป้ากำหนดไว้นะคะ ซึ่งจบ ในการเสร็จสิ้นโครงการนะคะ จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ของอ่าน้องส้มอภิญญานะคะ ก็จะต้องมีรายได้รวมอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น กว่าบาทนะคะ จากการที่น้องส้มอภิญญาเกษมสุขไพศาลของเรานะคะ ได้เข้าร่วมโครงการมาเป็นปีที่สองนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า จากที่น้องส้มเนี่ยเป็นเป้าหมายในการพัฒนานะคะ ของเกษตรกรรุ่นใหม่ เป็นตัวแทนของเกษตรกรที่ปลูกโกโก้นะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะคะ น้องส้มนะคะ ได้มีการพัฒนาตั้งแต่กระบวนการผลิต กระบวนการแปรรูปตลอดจนไปถึงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โกโก้ด้วยตนเองนะคะ ในช่วงนี้นะคะ น้องส้มเองก็มีตลาดประจำนะคะ ซึ่งเป็น คาเฟ่ที่เป็นผลิต เบเกอรี่เพื่อสายสุขภาพนะคะ ประจำอยู่ในพื้นที่อำเภอสามร้อยยอดนะคะ แล้วก็ได้มีการคัดเกรดนะคะ โกโก้นะคะ เพื่อจำหน่ายใน ออนไลน์ในช่องทาง Shopee นะคะ ก็รวมไปถึงนะคะ ในพื้นที่เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ รวมไปถึงเทศบาลตำบลไร่ใหม่นะคะ ก็ให้ความสำคัญนะคะ เชื่อมโยงเครือข่าย ในการพัฒนาในสังกัดกระทรวงเกษตรนะคะ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้นะคะ ก็มีหน่วยงานในพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดเรานะคะ ก็ได้นำเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ เกษตรกรปราดเปรื่องนะคะ มีความสนใจในการเรียนรู้การปลูกโกโก้นะคะ และการแปรรูปโกโก้นะคะ มาเรียนรู้ในพื้นที่นะคะ รวมไปถึงการมีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะ ในอนาคตนะคะ น้องส้มเองก็จะมีการพัฒนาปรับปรุงสถานที่เรียนรู้นะคะ ให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์โกโก้แบบครบวงจรนะคะ รวมไปถึงการ ขยายผลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ